สวัสดีครับ สถานีถ่อยเถื่อนกากสถุล Savage Station กลับมาพบท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ชี้ชะตาฟ้าลิขิตหรือชีวิตจะคาดหวังอะไรไม่ได้เลยศาลรัฐธรรมนูญมีนัดถกวันนี้ปมนายก 8 ปี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยู่หรือไปก็ข่าวนี้คาดลงมติวินิจฉัยชี้ชะตาบิ๊กตู่วันที่ 28-29 กันยายนนี้ ส่วนคุณวิษณุแนะรอฟังศาลในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเป็นประธานประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นครั้งที่ 3 ก่อนเข้าประชุมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังได้หารือกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ห้องสีเหลืองตึกสันติไมตรีโดยใช้เวลาอยู่ประมาณ10 นาที หารือเรื่องปมนายก 8 ปี 3 ป.จะเหลือ 2 ป.หรือจะเหลือ 1 ป.งานนี้สถานีถ่อยเถื่อนกากสถุล Savage Station เชื่อเหลือเกินว่ามี3ทางอย่างที่เขาพูดอย่างแรกนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 วันที่ 24 สิงหาคมและแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็อัปเปหิออกไป ส่วนทางที่2ถ้ามานับกันปีพุทธศักราช 2560 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังจะมีอายุในการนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีต่อได้อีกแต่แบบกระอักกระอ่วนพรรคร่วมใครเขาจะเอาคนที่เคยชูประยุทธ์จันทร์โอชาประยุทธ์จันทร์โอชาคนนั้นวันนี้จะต้องมีสีหน้าท่าทางที่เปลี่ยนไปแน่นอนเพราะว่าเสียงข้างมากจากประชาชนยังไงก็ไม่เอายิ่งวาระร้อนๆใกล้เข้ามาตีของร้องเปล่าใกล้จะถึงวันเลือกตั้งพรรคต่างๆเริ่มหาเสียงเริ่มปูทางกันแล้ววันนี้ถ้าใครชูประยุทธ์จันทร์โอชามีสิทธิ์ที่จะเรือล่มตั้งแต่สตาร์ทแล้วครับแต่ถ้าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมาชี้ขาดว่าประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องมานับปีพุทธศักราช 2562 แน่นอนล่ะครับตัวศาลรัฐธรรมนูญเองก็อาจจะมีอันเป็นไปเช่นเดียวกันก็ได้ประชาชนเขาจะมองอย่างไรและผู้ที่รักษาการนายกรัฐมนตรีประวิตรวงษ์สุวรรณตอนนี้ก็มีความรู้สึกชอบในตำแหน่งนี้หลงไหลในตำแหน่งนี้มีความสุขดีรู้สึกว่า3ป.ตอนนี้อาจจะเหลือแค่2ป.หรืออาจจะเหลือ1ป.ก็ได้วันนี้แหละครับท่านผู้ชมจะออกหัวหรือออกก้อยเดี๋ยวก็รู้ว่าทางหางชี้ไปตรงไหนหางชี้ หางชี้อาจจะชี้ไปทางซ้ายหรือชี้ไปทางขวาหรือชี้ไปทางไหนจะรู้กันในวันนี้เอาละครับขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมสถานีถ่อยเถื่อนกากสถุล Savage Station อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งดังๆให้ด้วยนะครับกลิ้ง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  กลิ้งสวัสดีครับ
K O S.